Suzuki หนึ่งสองห้า Mark ทู ฮะ เอ็ม ทู รถปี หนึ่งเก้าหกเจ็ด ครับ เดิมยันเงา ของเดิมทุกอย่างครับ ฉายาซูหมู ไม่ใช่แค่ขนหมูอย่างเดียวนะครับ เมื่อก่อนราคาก็เอาเรื่องอยู่นะจ๊ะ มีร้านทองนะครับ เจ้าของตลาดนะครับ ถึงจะได้ขี่นะครับ <laughs> ไม่มีตังค์ไม่ได้ขับนะฮะ แท้ยันเงาครับ คันสตาร์ทก็ยังเดิมฮะ เดิมทุกอย่าง ตัวสตาร์ทมีสตาร์ทมือครับ เป็นทุ่นสตาร์ท ใช้เป็นระบบหน้าทองขาวครับ ดูแลง่าย ทุกอย่างเดิมหมดครับ ทะเบียนก็ดั้งเดิมฮะ ภาษีไม่ขาดครับ เพิ่งต่อทะเบียนแล้วก็ไปเปลี่ยนเล่มมาเมื่อวานนี้นะครับ นี่ฮะ เล่มใหม่ใช้แทนเล่มส้มเล่มเดิมมันนะครับ ภาษีหมดปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ครับ ยี่สิบเก้า เมษายน ปีหน้าครับผม นี่ฮะ ออกแกนคู่มือเดิมเต็มนะครับ รถคันนี้ต่อทะเบียนได้ครับ แต่ไม่สามารถโอนได้นะครับ ทำสัญญาซื้อขายมีใบซื้อขายให้ถูกต้องตามกฎหมายครับ สตาร์ทชึ่งเดียวติดนะครับ ติดทุกอย่างระบบฟงระบบไฟติดหมดนะฮะ เดี๋ยวสตาร์ทให้ชมนะครับ First start engine เปิดไฟหน่อย ติดทุกอย่างนะฮะ ติดทุกอย่าง เนี่ย ไฟท้ายครับ วงติดมาอีกแจ็คหนึ่งฮะ ติดหมดทุกจุดนะฮะ เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่าย เป็นไงล่ะหัวหน้า ใครได้ไปรับรองว่าซิ่งนะจ๊ะ ทุกอย่างเดิมนะฮะ บอกได้เลยว่าเดิมยันเงา ราคาแบ่งปันนะครับ อยากได้ดูในเพจเลยนะครับ รายละเอียดอยากได้เพิ่มเติมก็ขอมาได้นะครับผม